สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิวต้องพาทุกคนมาตามรอยประวัติศาสตร์นะคะ รถไฟสายแรกของไทยเรานั่นเองนะคะ อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ ปากน้ำค่ะทุกคน นี่คือรถไฟสายแรกของประเทศไทยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ วันนี้อากาศดีแดดค่อนข้างร้อนนะคะ มาตามรอย ดูรถไฟสายแรกของไทยกับต้องช่องเที่ยวกินรีวิวนะคะ ต้องก็เดินทางด้วยรถเมล์นะคะ 511 มาลงที่ Imperial สำโรงนะคะ แล้วก็ข้ามสะพานไปฝั่ง Imperial นะคะ ตรงตลาดสำโรงจะมีรถสองแถวสีฟ้าค่ะทุกคน สามารถนั่งรถสีฟ้านะคะ ราคา 8 บาทค่ะ สองแถวสีฟ้านะคะ มาลงที่ปากน้ำค่ะทุกคน รถจะจอดตรงที่สถานีรถไฟของไทยแห่งแรกนี้ละค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ